กาสวันทามิพันเตสัพพังอา ตังธรรมตมีพันเตมยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังมหังสาทพังสาธุ สาธุ สาธุ
ข้างในเฮาข้างในข้างใน ผู้เฒ่าอยู่เทิงผู้เฒ่าอยู่เทิง
ฮัลโหลอ่าการเคลื่อนย้ายศพเนาะก็มาฮอดสถานที่แล้วอ่าอีกเทื่อหนึงเด้อขอเรือขอแห้งเนาะน้ำพี่น้ำน้องเฮาเนาะอ่าเก็บเครื่องเก็บของเนาะอ่าเอาลงจากรถเนาะ
ข้างในนี่
ຂັນຫ້າເຫັນແລ້ວບໍ່ ຂັນຫ້າ ໂອ້ ອາຈານມາ ໂອ້ ເຂົາມາແຕ່ ເຂົາວ່າຕາຍຈະເຂົ້າ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຕາຍງ່າຍເດີນ້ອງເດີ ບໍ່ໄດ້ຕາຍງ່າຍໆເດີ ເຖິງແປດສິບມັນບໍ່ເອົາເມືອ ເອົາມັນສະເໝີກັນນີ້ເດີ ອັນໄມ້ໜັກໄມ້ເບົາຫັ້ນເດີ ມັນໜັກໄມ້ເບົາຫັ້ນສະເໝີກັນນີ້ ຢ່າມັນໄຫວ ອືມ ຢ່າມັນໄຫວ ສະເໝີແນ່
ເອີ ເອົາມາເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຫອມເຮົາມາ
ໃສ່ໂລດ ເອົາໃສ່ໂລດ. ຕາມປະເພນີໃຜມັນ ມອມຕົວພີ່
ແມ່ເຂົາແມ່ແມ່
สาม สอง ไป
เอากระจายให้เขาจะถึงหู คือให้มันทายก็ได้ ได้ได้เขา ถึงหูที่ แล้วเราถ่ายจัง
ไปมีญาติพี่น้องก็ได้เด้อญาติพี่น้องกลับไปโลด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ยังอัต
ตมะภะโวนะมารูปังทุกขังอนิจจังอนัตตาอสุจิอสุภังอิมังกายกัมมะทานังภาเวติอายังอัตตมะภะโวนะมารูปังทุกขังอนิจจังอนัตตา
อสุจิอสุภัง
อิมังกายกัมมะทานังภาเวติอายังอัตตมะภะโวนะมารูปังทุกขังอนิจจัง
อนัตตา
อสุจิอสุภังอิมังกายกัมมะทานังภาเวติ
อนิจจ
วัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัสสิตาวานิรุสันติเตสังโฆปัส
สมโม
สุโขอนิจจวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัสสิตาวานิรุสันติเต
สังวุ
ปัสสโมสุโขอนิจจวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัสสิตาวา
นิรุ
สันติเตสังโฆปัสสโมสุโขสัพเพสตตามาลันติจามาลิงสุจามาลิสาเล
ตาเทวะ
หังมาลิสาเมนัตถิเมเอตาสังสายโย
อาตาติเมอาตา
สิเมญาติเมตาสกาจเมเปตานังทักขินังทัสสะภุเพกตามนุสานังนายดุญญังวาโสโก วัญญาปาริเทวานานาตังเปตานามัตตายาเอวังติตันติยา อายัญจะโคทักขินาทินาสังคัมมิโสปฏิติตาติคาราตังอิตายาสตาอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุสสะจักตาอุรารัม
ปาลัญ
จะภิกขุนามานุปทินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
อ้าวไปดีไม่ลึกเด้อ อยู่บนนสุขภละแล้วบัด ไปสู่สุคติพุทธปฏิงสายามะพุทธเบดิเต
พี่น้องกาเกียมมาเพิ่มเย็นเด้อ
มันก็บ่โหล โลเยอะโลอยู่
สำเร็จพิธีพี่น้อง ต่อไปก็ ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ กลับเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเจ้าภาพไปเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปสู่ปริตามงคลเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ครูบาฝั่งลาวนี่เด้อออกตนญาติโยมพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเบิดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ